ซีศิวัฒน์ควงคู่มินพีชยาลองเสื้อผ้าหน้าผมในละครเรื่องใหม่สวรรค์สร้างซีเอ่ยปากว่าเป็นอีกบทที่ไม่รับเล่นไม่ได้ค่ะเพราะท้าทายฝีมือมากๆโดยเฉพาะการใช้แววตาแสดงความรู้สึกต่างๆซึ่งเป็นจุดเด่นของตัวละครนี้ค่ะ ส่วนมินพีชยาได้แก่นเซียวซนสมใจแต่ที่ถูกใจกว่านั้นเพราะได้ประชันฝีมือกับพระเอกในดวงใจอย่างซีนี่แหละค่ะ
นักรบคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความเห็นแก่ตัว เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กจนกระทั่งประสบอุบัติเหตุ แล้วจำตัวเองไม่ได้ ก็กลายเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเขา แล้วก็มีความขัดแย้งในตัวเองต่างครับต่างก็เลยถึงบอกไงว่าเล่นยากมาก เราจะต้องเลวร้ายมาก คือจะมองนางเอกเนี่ยเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะครับ ดูถูกเขาอะฮะ
ชื่ออุ่นใจค่ะ เป็นคนเซียวแก่นซนสู้คนไม่ยอมใคร เรื่องนี้ก็พัฒนาจากนางเอกร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเราไม่ได้ยอมอย่างเดียวเราเริ่มมีการโต้ตอบเสื้อผ้าวันนี้ก็โอเคค่ะหน้าผมเป๊ะเป๊ะเวอร์มากก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่องสวรรค์สร้างค่ะ
นอกจากนี้ยังมีพระนางอีกคู่โน้ตวัชรบูลและกุญแจซอนป่านทองร่วมนำแสดงพร้อมนักแสดงอีกคับคั่งอาทิแซมมี่ปันทิตา นีนาสุธิตา รวมถึงหนุ่มคนนี้เชนณัฐวัฒน์กับบทเพลย์บอยหาตัวจับยากค่ะ
ตัวละครเนี้ยต้องแต่งตัวจัดมาก อย่างไอ้อย่างเงี้ยเชนไม่เคยใส่เลยเป็นคนไม่เจ้าชู้ก็เลยเล่นยากหน่อย ชอบมากคือไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอะครับ
สวรรค์สร้างเดินหน้าถ่ายทำแล้วรอชมกันได้ทางช่อง7สีไม่นานเกินรอค่ะ